นัดชิงแชมเปี้ยนลีก แมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะเชลซี นัดที่จะกำหนดว่าใครจะครองบัลลังก์ถ้วยยุโรปนี้ คู่นี้มีหลายอย่างให้น่าจับตามอง ผมบอกก่อนนะครับว่าแมนซิตี้ที่หลายคนมองว่าได้เปรียบก็จริง แต่อย่าลืมว่า สาม นัดล่าสุดที่ สอง ทีมได้เจอกัน เป็นฝั่งของเชลซีที่สามารถชนะติดต่อกันได้ถึง สาม นัด และอีกอย่างเชลซีภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลที่ไร้พ่าย สิบเอ็ด จาก สิบสอง นัดล่าสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้ตัวกุนซือของเป๊ป กัวเดโอลาก็คงต้องเตรียมหมากสำคัญและงัดทุกกระบวนท่า เพื่อต้องการจะแก้แค้นทางฝั่งของเชลซีอย่างแน่นอนครับ เพราะครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เข้าชิงถ้วยยุโรป และถ้าหากพวกเขาทำได้จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสร รวมถึงปิดฉากตำนานอย่างเซอร์จิโอ กุนอาเกโรได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญนักเตะที่น่าจับตามอง ก็คงไม่พ้นดาวรุ่งอย่างฟิลโฟเดนและเมสันเมาท์ดาวรุ่งที่มีอนาคตไกลที่มีสายเลือดอังกฤษที่ฤดูกาลนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และการวัดกันของผู้รักษาประตูอย่างเอเดสันที่เพิ่งรับรางวัลถุงมือทองคำแต่เอดูอาร์เมนดี้ก็มีสถิติที่ไม่แพ้กันเลยล่ะครับไหนจะกองกลางตัวรับที่มีสถิติจ่ายบอลที่แม่นยำอย่างโรดรีปะทะอันโกโลกองเต้กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสที่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลก และปราการหลังอย่างรูเบนดีอาร์ตที่เป็นคีย์แมนสำคัญพาทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครองบัลลังก์พรีเมียร์ลีกที่วัดกับกองหลังมากประสบการณ์อย่างเทียโกซิลวาถือว่าเป็นนัดที่ต้องวัดกันทุกตำแหน่งเลยล่ะครับ ถึงยังไงในรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้เป็นนัดที่ทั้งสองทีมต้องชนะเพื่อที่จะขีดเขียนหน้าประวัติศาสตร์ของตัวเองให้กับสโมสรถ้วยที่ใครก็อยากจะสัมผัสมันสักครั้งถ้วยที่เป็นดั่งความฝันของนักเตะอาชีพถ้วยที่จะบอกว่าข้าเองคือเจ้ายุโรปกับศึกนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะสิงโตน้ำเงินครามเชลซี